สวัสดีครับ วันนี้ ได้เวลามาเบิกกาแฟอีกแล้วครับ อ่ะตอนนี้เดินทางมาถึงบริษัทเอเวอร์ไนน์เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะมาให้ชมบรรยากาศ เอ่อภายในบริษัทนะฮะ บริษัทเอเวอร์ไนน์ ไม่ใช่ขายเฉพาะกาแฟอย่างเดียวนะครับ สินค้าเยอะมาก นะฮะให้ดูครับบรรยากาศ เอ่อชั้นวางสินค้านะครับในบริษัทเอเวอร์ไนน์ แต่ผมขายกาแฟอย่างเดียวนะครับอย่างอื่น ไม่ได้ขายเลยครับเพราะว่า สินค้าเขาเยอะมากไม่รู้จะขายตัวไหนดี นะสินค้าคุณภาพทั้งนั้นเลยครับที่นี่ มีแต่สินค้าคุณภาพเพราะว่าที่นี่โรงงานของเราเอง ที่นี่บริษัทบริษัทเอเวอร์ไนน์เขามีโรงงานผลิตผลิตสินค้าเองนะครับไม่ไป ไม่ต้องไปผ่านใครไม่ต้องไปจ้างใครผลิตเขาผลิตของเขาเอง ครับสินค้ามีหลากหลายมากนะครับที่นี่ เยอะมากก็สินค้าทุกอย่าง ได้รับเครื่องหมาย อย. และเครื่องหมายฮาลาลถูกต้องนะครับ ที่นี่เยอะมาก สินค้าเยอะจริงๆไม่รู้จะขายตัวไหน ก็ที่ขายดีที่สุดจะเป็นกาแฟเบลโซ่ ครับ ขายดีส่งทุกวันครับ ให้เห็นบรรยากาศ สินค้าตัวอย่างที่วางอยู่ที่บริษัทนะครับ บริษัทเอเวอร์ไนน์ โรงงานมาตรฐานครับที่นี่ จำหน่ายทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ สินค้ามีเยอะนะฮะท่านใดสนใจที่จะอยากจะ ขายของ จะออนไลน์หรือไม่ออนไลน์ก็ได้นะครับติดต่อได้นะครับ นะเดี๋ยวพามาชมบริษัทได้นะครับ บริษัทอยู่ที่คลองสามเส้น รังสิตนครนายกนี่เองครับ อยู่ด้านข้างห้างโลตัสคลองสามนี่เองครับ ไปมาสะดวกครับที่นี่ นะให้ดูสินค้าบริษัทนะครับ เผื่อท่านใดสนใจที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่า อยากจะ ซื้อไปขายก็ติดต่อได้นะครับนะยินดีบริการนะครับยินดีบริการติดต่อได้นะครับเดี๋ยวพามาชมบริษัทได้ครับ เนี่ยคือสินค้าที่บริษัท จำหน่ายอยู่นะประมาณนี้นะครับเยอะหลายตัวฮะ เครื่องสำอางก็มีนะครับ แต่ผมไม่ถนัดนะเครื่องสำอางให้ผู้ชายไปขายเครื่องสำอางมาก็ยังไงยังไงอยู่ต้องเป็นพวกสุภาพสตรีนะฮะ อาหารเสริมก็มีนะครับที่นี่ครับมีหลากหลาย ครับขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ยังไงสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ บริษัทเอเวอร์ไนน์ เปิดกว้างสำหรับทุกๆท่านครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ